โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอ่าวันนี้เรากลับมาใน map ที่มีชื่อว่า Titan Training Simulator นะทุกคน เออ แค่ดูรูปก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นแนว training นะ เหมือนฝึกร่างกายอะครับ แต่ว่าที่พิเศษนะครับ ก็คือเราน่าจะสวมบทบาทเป็น Skibidi นะครับทุกคน เออ Skibidi นะครับ มีวิวัฒนาการด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ อยากรู้อ่ะเออ ถ้าฝึกแล้วแปลงร่างน่าจะเท่น่าดูเลยนะครับ อืม pattern เดียวกันเลยนะครับ คล้ายๆกับเกม Pet Simulator ทั่วไปเลย มาถึงก็เกม Pet นะ โอเค แล้วก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีบาร์ มีเอ่อมี rebirth มีไข่ด้วย เราต้องกดดูที่ไข่ใช่ไหมอ่า โอ้โห สุ่มเหรอ สุ่มไข่ใช่ไหมเนี่ย มีสุ่มไข่ด้วยครับ เขาให้เราสุ่มเลยปะ เราทดลองสุ่มเลยไหมทุกคน ได้ไข่อะไร เฮ้ย ไข่ระดับตำนาน ผึ้งชั่วร้าย ทำไมผึ้งต้องชั่วร้ายด้วยเนี่ย เออ ได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เอ้ย ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้ก็สวมใส่เพชร โอเค คูณ สามจุดหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวนะ ดูตัวใหญ่เกินนะครับ อันนี้คือตัวของเรานะครับ ตอนนี้ยังเป็น อ่า โถส้วมอเล็กอยู่นะ <laughs> เราไปไปฝึกตรงไหนก่อน อ่า มี มีดัมเบลดัมเบลด้วยนะ มีหมัดด้วย อ๋อ โจมตี อันนี้คือท่าโจมตี โอ้ย skill เอาเรื่อง อ่ะ แปลว่าแล้วเราก็ไปฝึกกันเลยดีกว่า มันฝึกตรงไหนนี่แหละ อ๋อ ฝึกตรงนี้ ฝึกก็คือฝึกที่ตัวเรานี่เองเลย ไม่ใช่ไปฝึกตรงไหน ใช่ไหม ไหนดูดิ นี่ไง ฝึกแล้วก็กล้ามขึ้น มีพลังคูณสองเก้า Robux ด้วยนะทุกคน <laughs> ใครอยากได้ก็จัดเลยนะครับ มีซื้อพลังด้วยนะ เออ มังกรเลือดนรก อือหือ แถม equipment หมดเลย เฮ้ย ยูโนอ๋อ โอเค rebirth ระบบ rebirth มาแล้ว ถ้าจะ rebirth ก็คือตอนนี้เรามีพลังอยู่หกร้อยสามารถ rebirth ได้แล้วนะ นี่ คุณต้องการเพิ่ม ไอ้ยัง ยังครับ ยัง โอ้โห ดูพี่ใหญ่เดินมาทีมึนตึ๊บเลย มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ยแปลงร่างยัง เฮ้ยแปลงร่างแล้ว rebirth อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ยรีรัวๆเลย พลังบวกร้อยห้าสิบละ อ๋อ ทุกครั้งที่เรา rebirth ก็คือเป็นการวิวัฒนาการนะทุกคน ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นที่พลัง รับพลังแล้วก็จะ rebirth นี่ไง โตโตขึ้นเรื่อยๆ Safe Zone Active เอ่อ เหมือนข้างหน้าจะเป็นแบบ เป็นด่านๆใช่ไหมไอ้ยะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเกทำไมตัวนี้ไม่มีคนเดินมาเลยอะ ลองดูดิ อ๋ออันนี้สนามรบเอาชิบหายละ เดินหนีก่อน <laughs> เฮ้ย ตอนนี้เรา เราเปลี่ยนแล้วนะทุกคน เห็นปะ ใส่หมวกแล้วอ่ะ เอา rebirth อีกแล้วเหรอ rebirth บ่อยจัง อ่า rebirth อีก กลับมาเป็นตัวเล็กเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่า พวกนี้น่าจะเป็นของหมดเลยอะ ของซื้อของขายนะครับ มีหมุนตรงนี้ด้วย หมุนฟรี หมุนฟรีไหม หมุนฟรีหนึ่งครั้ง หมุนแล้วได้อะไรอ่ะ โอ้ย ได้น้ำยาคูณสอง เดี๋ยวว่าจะได้แบบพวก อ่า ของสวมใส่ น้ำยาคูณสอง น้ำยาคูณสอง แล้วเราต้องไปดูตรงไหนครับ อ๋อ ฟรี อ่า มีเคมของฟรีด้วยทุกคน เพียงแค่เราเล่น เล่นไปสักพักหนึ่งเราก็ได้ฟรีแล้วนะ ดูดิ เล่นเป็นเวลาสิบหกนาที เราก็จะได้ของฟรีสุ่ม สุ่มไข่ข้างบนนี้นะครับ เออ แล้วก็ ข้างล่างอ่ะ น้ำยาคูณสองทำงานไปแล้ว rebirth เดี๋ยว rebirth อีกแล้ว อืม rebirth เรื่อยๆ ทำไมตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่แบบบังเอฟเฟกต์หมดเลยเนี่ย ปิดเอฟเฟกต์ชาวบ้านก่อนได้ไหม ปิดได้ปะ <laughs> ปิดไม่ได้ มีโค้ดด้วยนะทุกคน แสดงว่ามันต้องมีโค้ดแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดไว้ก็ได้ ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ safe zone นะทุกคน ไอ้ยะ บาร์สองอันแล้ว อ่า ลองขยับไปข้างหน้าไหม มี วี พี ด้วย มีโซนฝึกแบบ วี พี ด้วย โห Rebirth อีกแล้วอะ rebirth รัวๆ เฮ้ยรอบนี้อัพไวขึ้น <laughs> ดูแต่ละคนเดี๋ยวดูดูดูเห็นปะ ตัวโคตรใหญ่ เนี่ย cameraman cameraman กำลัง กำลังยกเบลอยู่ เอารีอีกแล้ว โอ้ยรีได้บ่อยมากเลยแล้วพลังเราก็ขึ้นเรื่อยๆทุกคน เนี่ย ดูวิวัฒนาการผม <laughs> ถ้าคูณสองน่าจะไวนะ จัดไหม ลองเอาไหมเก้า Robux จัดดีรออะไร นี่ ซื้อเรียบร้อย มาแล้วเอ้ย Skibidi Dop Dop สองแสนแล้ว มีคูณห้าอีกแล้วคูณสองแล้วยังมีคูณห้าอีกแล้วขายของเก่งอย่างเนี้ย ขายของเก่งเกิน ไข่ขึงนี่ก็แบบว่าสุ่มเอานะทุกคนไม่มีแบบว่า ต้องใช้เพชรนะเพชรก็น่าจะหาได้จากการอันนี้แหละ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ rebirth แล้วก็ rebirth แล้วก็ได้เพชรไหม เออใช่ rebirth แล้วได้เพชรทุกคน ฝึกไปครับฝึกไป อ้าวเราโดนทุบ โอ้โหออก safe zone โดนทุบเลย ทำไมเขาทำร้ายเราเนี่ย ดูคาเมล่า ลำโพง <laughs> ลำโพงแมน hyper เฮ้ยตัวนี้ พวกเดียวกันกับเราปะเนี่ย อ๋อ แสดงว่ามีสองฝั่งทุกคนมีฝั่งกล้องกับฝั่ง ฝั่งโถส้วม <laughs> ฝั่งโถส้วมนะครับ แล้วก็ไปสู้กันที่ตรงกลางทุกคนเออ เหมือนประมาณว่าฝึกแล้วก็ไปสู้กันตรงกลาง เฮ้ย ผมแดงแล้วโคตรเท่ แต่นี้เริ่มผมแดงแล้ว แต่ว่าโถทรงโถส้วมก็ติดจะลงจะหลัวแล้วนะทุกคน เอาเรื่องจัด มาดูกันว่าจะไปได้ถึงไหน rebirth rebirth อีก ไปไวขึ้นนะครับยิ่งเรา rebirth เรายิ่งจะยิ่งไปไวมากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน อ่าอินไว้ไปเขาบอกเพิ่ม เพิ่มเพื่อนแล้วก็จะได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เรายังได้ boost อยู่นะครับ ก็มันก็เลยขึ้นไว เราสามารถโจมตีคนอื่นได้ด้วยนะ คือฝึกอยู่ตรงนี้แล้วก็ออกไปสู้กับคนอื่นอ่ะ แต่เราเนียนเราเนียนเนียนไปฝึกตรงนี้ ตรงนี้มันฝึกได้เยอะไง <laughs> เราเนียนไปฝึกกับชาวบ้านเขาตรงนี้มันฝึกได้เยอะ เราก็เนียน เนียน <laughs> เนียนไปฝึกกับเขา เนี่ยแล้วเราก็ rebirth แล้วเราก็จะเป็นตัวเล็กใช่ปะเขาก็จะมองไม่เห็นเราทุกคน นี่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  นี่โอ๊ย <laughs> มาทุบเราอีกแล้ว ขอฝึกด้วยก็ไม่ได้เนี่ย ใจร้ายจริงๆเลย เฮ้ยทำไมขี้เหนียวจังเลยอ่ะ เอาฝึกตรงนี้ก็ได้ครับ เราฝึกตรงนี้ก็ได้ ฝึกตรงนี้ได้ทีละเจ็ดพัน ตรงเมื่อกี้ได้ อ่า โอ้โหได้ทีสามหมื่นอ่ะ นี่ไหม พวกเรามาแล้ว พวกเรามาแล้ว โอ้ย เอาเรื่อง เยี่ยมมากพี่ชาย เฮ้ย สนุกนะ ทำไปเล่นไป ฝึกฝึกฝึก แล้วก็ไปสู้กับฝั่งตรงข้าม อุ้ย ตรงข้ามมาแล้ว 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 ถอยก่อน <laughs> มันไล่เราแล้ว เออ เออ พวกเราสู้ สู้เขา สู้เขาพี่ชาย เอา เอา คนที่เดินมาหาเราเฉยเลย นี่ เราไปฝึกใกล้ๆเขาครับ มันได้เยอะดี ตีเนียน ตีเนียน เอาทุบไป โอ้โห โดนทุบคืน ร่วงหมดเลย โหดร้ายจริงๆ ไม่ไหวแล้วนะ มันชักจะเกินไปแล้วนะ <laughs> เอาละ เริ่ม เริ่มกลายเป็นสงคราม สงครามคนบ้าพลังละ เดี๋ยวก่อน ต้องให้พวกเราไปสู้เขาก่อนนะเนี่ย มันมีการสลับฝั่งแล้วนะทุกคน อ๋อ เราสามารถสลับไป ฝั่งพันธมิตรกับฝั่งห้องน้ำนะครับ เราอยากอยู่ฝั่งไหนก็ได้ ตอนนี้เราจะไปเป็นฝั่งคาเมล่าก็ได้ครับ พี่ต้นดูเชิงก่อน ฝั่งไหนคนเยอะกว่า ฝั่งนู้นคนเยอะกว่า เราไป ไปซุ่มฝึกอยู่ตรงนั้นก่อนไหม เราไปฝึกตรงนั้นกัน เออ อาศัยบารมีพี่เขาขอฝึกหน่อย <laughs> อาศัยบารมีพี่เขาขอฝึกหน่อย <laughs> ขอฝึกก่อน ขอฝึกก่อน เป็นไงล่ะ เออ หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม ขึ้นโคตรไว อันนี้แหละ ของแท้ อันนี้มันคืออะไรอะครับ rebirth คูณสอง การเกิดใหม่คูณสองอ๋อ เกิดทีก็คือได้คูณสองนะครับ ไม่เป็นไร เราคิดว่ายังไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ โอ้โห คูณ คูณเท่าไหร่นะ คูณสองร้อยเลยเหรอ ยังยัง <laughs> แค่นี้ก็ไปได้เรื่อยๆแล้วครับ แค่นี้ เราตอนนี้เราทุบใครได้บ้างครับ น่าจะยังทุบใครไม่ได้เลยนะ ดูของฝั่งคาเมล่าครับทุกคน นี่ แปลงร่างเห็นปะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูแปลงร่างอียะ เริ่มเพิ่มกล้อง โคตรเท่ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เป็นไง นี่ อัปเกรด <laughs> เฮ้ย มีโล่ข้างบนนะครับทุกคน เรา เหมือนกับว่าอ่ะ ถ้าเรา แปลงร่างแล้วเรา สู้กับ เหมือนเราฆ่า ถ้าเรา ถ้าเราโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหม เราโจมตีฝั่งตรงข้ามได้เยอะๆนะครับ โล่เราก็จะอัปเกรดนะ เออ มีเพิ่มแรงเพิ่มเริงด้วย ธรรมดาที่ไหนเอาเรื่อง นะครับ ไม่ธรรมดา สนุกนะครับ เออ แมปนี้ถือว่าสนุกนะครับ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะทุกคน พี่โตว่าสนุกดี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า map Camera นะ ชื่อ map อะไรนะ <laughs> Training เออ Titan Training Simulator นะครับ เออ Titan Training Simulator นะครับ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นแปะลิงก์ map ไว้ใต้โพสต์นะครับ เออสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพี่ต้นด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะ คอมเมนต์กันบอกกันได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ